สวัสดีค่
สวัสดีครับเฟ
ค่ะ
ะ
อร์กี้ครับ
ไผ่ค่ะ
มินค่ะจาก Propernista ค่ะ
และขณะนี้ค่ะเราอยู่ที่โครงการเศรษฐสิริงามวงศ์วานค่ะ โครงการน้องใหม่จากทางแสนสิริค่ะ ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลย เพราะว่าโครงการของเรานะคะมีเอกสิทธิ์เพียงแค่ 48 หลังเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และโครงการของเราค่ะก็โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ Georgian นะคะ ที่ให้ความคลาสสิกแล้วก็ให้ความทันสมัยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ
และแบบบ้านที่นี่นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 247 ตารางเมตร จนถึง 390 ตารางเมตรครับ และราคาของเขาเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลยครับผม
ค่ะ
เริ่มต้นเพียง 15.99 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปชมบ้านตัวอย่างขออนุญาตพาไปชมคลับเฮาส์ก่อนว่าน่าใช้งานและสวยงามขนาดไหนไปกันเลย เข้ามาในอาคารคลับเฮาส์จะเจอ Double Volume Living Area ก่อนเลยครับ เป็นพื้นที่นั่งผ่อนคลายที่โอ่โถง ให้คุณได้พักผ่อนหรือเป็นที่รองรับแขกเวลาที่มาหาได้ครับ ที่ชั้นบนจะมีฟิตเนสขนาดใหญ่ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันทั้ง weight training และ cardio เลยครับ สระว่ายน้ำของเขามีขนาดใหญ่มากครับ และยังมีโซนสระเด็กให้ด้วยครับ ซึ่งเชื่อมต่อพื้นที่สวนส่วนกลางให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยครับ พื้นที่สีเขียวสวนส่วนกลางของที่นี่มีการออกแบบ landscape ที่ใส่ใจรายละเอียดมากๆครับ มีความสมมาตรและสวยงามมากๆเลย และยังมี Education Playground สนามเด็กเล่นส่งเสริมพัฒนาการ เป็นโซนที่ให้เด็กๆ ได้เริ่มมีสังคมของเขาได้อย่างดีเลยครับ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านไซส์เริ่มต้นค่ะ กับบ้านลอเรนซ์พื้นที่ใช้สอย 247 ตารางเมตร 4 นอน 4 น้ำ 3 ที่จอดรถและ 1 ห้อง maid นะคะ ราคาเริ่มต้นน่ารักเช่นกันค่ะกับ 15.99 ล้านบาทไพจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ ไปกันเลย
Hi คุณไพโรจน์
สวัสดีค่ะคุณมี
สวัสดีค่ะ
บ้านน่ารักมาก
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งดีใจที่ชอบนะคะ เป็นยังไงคะเข้ามาในห้องนั่งเล่น
โอ้ ก็คือบ้านคือกว้างมากเลยพื้นที่ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตรงเนี้ยนะคะสามารถเป็นห้องนั่งเล่นได้ ห้องดูหนังได้ แต่ว่ามินจัดให้เป็นแบบว่า earth tone ให้ความอบอุ่นให้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนี้ค่ะจริงๆเป็นห้องผู้สูงอายุนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มาอยู่ก็เลยทำเป็นห้องทำงานค่ะ
นี่คือสามารถวางเตียงได้เลยไม่เล็กนะเนี่ย
ใช่ นี่นะคะเป็นห้องครัวมีนเป็นคนชอบทำกับข้าวมากๆเลยค่ะก็เลยทำครัวไทยขึ้นมาแล้วตรงนี้ดีตรงที่ครัวแยกแล้วก็สามารถทะลุออกไปด้านหลังได้
อา อ๋อ
ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom เป็นห้องของมีนเองค่ะ
โอ้โฮใหญ่มากคุณมิน
ใหญ่มากนะคะ
ตกแต่งสวยมากเลยนะคะเนี่ย
เป็นยังไงคะ homey homey เนอะคือห้องเนี้ยค่ะ
อืม
ให้ความกว้างโปร่งสบาย แล้วก็สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็น second bedroom นะคะ
อา
ที่กว้างมากๆเลยค่ะ
นี่ใหญ่พอๆกับ master เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ที่จะสามารถทำ walk in closet ได้ด้วย
อาก็คือไปถึงก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย
ใช่แล้ว
คือทุกไซซ์ห้องที่เราเห็นนี่คือมีห้องน้ำในตัวหมดเลย
ถูกต้องค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ
อา
เป็นห้องเรียกว่าห้อง bedroom ละกัน แต่ว่าอย่างที่คุณภัยบอกนะคะว่าห้อง bedroom ของเราทุกห้อง เราให้พื้นที่กว้างมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะซึ่งห้องนี้ค่ะเราก็ให้กระจกหน้าต่างนะคะ
นี่เลย
ช่องรับแสงที่ใหญ่มากๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะคุณภัย
อา สวยมากคุณมินอยากอยู่เองเลยนะคะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วที่นี่ไม่ใช่บ้านมินค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ของโครงการเศรษฐสิริงามวงศ์วานค่ะ
คือที่นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ขายดีมากๆแล้วก็เข้าเมืองได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาโครงการบ้านนะคะในทำเลตรงนี้ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาที่โครงการของเราได้นะคะกับเศรษฐสิริงามวงศ์วานค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพรวมของโครงการเศรษฐสิริงามวงศ์วานชอบกันไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะโดยเฉพาะบ้านพี่มินสวยมากเลยและสำหรับ
ชอบมากครับ
นะคะ
ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะที่สามารถเดินทางเข้าเมืองสะดวกค่ะที่นี่ตอบโจทย์ท่านแน่นอนค่ะเพราะว่าสามารถไปที่ทางด่วนศรีรัชได้เพียงแค่2นาทีเท่านั้นนะคะ
สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะได้โปรโมชั่นและราคาที่พิเศษที่สุด ติดต่อให้ Propernista ดูแลได้ที่ช่องทางทางด้านล่างนี้เลยครับ
และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องของ Propernista ด้วยนะคะ และคอยดูกันนะคะว่าคลิปหน้าพวกเราจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ